หกรอบสนามเก็บเจ็ดอันดับครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่ เอากันแล้วโอ้โหอีคันหลังนี่เครื่องไม่ค่อยคล่องหกรอบสนามมาดูกันว่าใครจะเข้าวินครับแพ้อ้าว บางออกไปไงรุ่นเมื่อกี้ยังเดิมโอเพ่นมาเท่าไหร่มอบเท่านั้นก่อนจะได้ไม่ต้องรอกันนักแข่งจะได้ไม่ต้องรอไปกันแล้วครับเราก็ต้องมาดูว่าใครขึ้นนำครับโอ้วรวิทย์ทองบ่อขึ้นไปเออ อ้าวถามประกอบนายคอล้อหลังหลุดแบงเจ้าเต้ยก็ไปเกยอยู่ข้างบนหมดเลยตัวเต็งหลุดออกมาหมดเลยเอาแล้วแม่ถามประกอบเข้าแบงครับล้อหลังหลุดครับโอ้แม่เสียวการนะครับไปกันครับหกรอบสนามครับผู้ชมครับ ลุงฟรีทุเรียนเชื่อม เอารถเข้า ลุงฟรีทุเรียนเชื่อมเอารถเข้า เอาแล้ววรวิทย์ทองบ่อทำได้ดีครับที่สองวัชระธนมนที่สามจิรเสเสนกรน้ำมงคลที่สี่ครับจัดเจ้าลุพงษ์ทัพบุไรหวังเฉาหมอน ลุงฟรีทุเรียนเชื่อมเอารถเข้า พอรุ่นใหญ่ๆรอบมันก็จะมากตามเกรดนักแข่งจากแข่งสี่แข่งห้าขยับมาเป็นหกเอาแล้วที่หนึ่งบ้านปีบายบ้านแม่ยาย่าที่สองจิรเสเสนกรน้ำคุณชักลุงไทยก็ย้อนครับไปกันแล้วครับอันดับที่สามวัชระธนมนอันดับที่สี่จันเจ้าลุพงษ์ทัพบุไรอันดับที่ห้าปุ๊กเป๊กสอนสิริเจริญสุขว้าว เอาแล้วเกมในสนามสูตร open ก็ดูกันแล้ว อยากเดิม open ก็ดูกันแล้ว ทีนี้ซุปเปอร์คัพ open กันบ้างอย่างไงมรวิทย์ทองบ่อหันไปมองไอเลียวมึงเบาหน่อยไอเลียวมึงเบาหน่อยกูต้องการปิดช็อตด้วยกูต้องการปิดช็อตปีสองพันยี่สิบสามไอเลียวมึงเบาเบา ยังไงกันเล่ายังไงกันเล่าโอ้โหยังไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมวรวิทย์ทองบอกตะแคงถังแล้วใส่เจสี่สับเจห้าแล้วก็งัดเจหก รอบสุดท้องรอบสุดท้ายเวียนบรรจบมาครบแล้วเอาแล้วผัดกันลุกผัดกันรับครับผัดกันลุกผัดกันรับจี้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 เข้าไป ธงกาหมากรุกอยู่ข้างหน้ากันแล้ว หมายทัน หกรอบสนามครับ ขอเสียงตบมือให้กำลังใจนักแข่งกัน